สันติ ดาสันตาม อาราจังคาชาติกา เอเส ตุธัมมัง อนุกรรมวิมังปะจัง
อืมอืม นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ดานังเดติสีรังรกติภาวนังภเวตวาติ ติณบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้เป็นวันพระ ข้างขึ้น เดือนสองเต็ม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราท่านทั้งหลายน้อมกายวาจาใจของตนให้เป็นทานเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาบัดนี้ จงเติมแต่งปัญญาให้ดีและงดงามในตนของตนจึงได้ยกบาทพระคาถาว่าดานังเดติการให้ทานนั้นเป็นเบื้องต้นศีรังรกติศีลสำเร็จด้วยกิริยารักษาและคุ้มครองภาวนาภเวตวา การเจริญจิตตภาวนาสำเร็จด้วยการรักษา กิจอันตนพึงทำประพฤติตนปฏิบัติตน ดังคำแห่งพระบุรพาจารย์ท่านว่าไว้ว่าให้ภาวนาพุทโธพุทโธเนออันนี้เป็นปกติคำสอนขององค์หลวงปู่เสากันตะสีโลท่านวางเอาไว้เพราะท่าน ได้เห็นว่าการภาวนาพระเวตวาก็คือการ สำนึกอยู่เนืองเนืองสำนึกในพุทโธ อยู่เนืองเนืองนึกในพุทโธอยู่เนืองเนืองเป็นกิริยาพระเวตวะ นเวตวานั่นคือเป็นกิริยาที่มากขึ้นเจริญขึ้นดีขึ้นอ้วนพีขึ้นในใจของเราของเราท่านทั้งหลายอะไรที่มากขึ้นอะไรที่ดีขึ้นอะไรที่อ้วนพีขึ้น คือสติรู้ตัวสติรู้ระลึกสติรู้ตามสติรู้ชัดสติรู้ เท่าทันนั่นแหละอ้วนขึ้นมุบพีดีแดงขึ้นในใจของเราของท่านนั่นแหละจึงชื่อว่าเป็นกิริยาของผู้คุ้มครองตนของผู้ประพฤติตนของผู้ปฏิบัติตน ดังนั้นการฝึกความงามการแต่งแต่งให้สวยงามขึ้นในใจของเราของเรานี่ ต้องอาศัยงามในเบื้องต้นทานศีลงามในท่ามกลางสมาธิ งามในที่สุดคือปัญญานั้นเราจะเข้าถึงความงามพร้อมอันเป็นพุทธประสงค์อันเป็นพุทธปริยายของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประสงค์จงใจให้เราท่านเป็นคนดีงามพระพุทธเจ้ามีความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะให้สัตวโลกผู้มีวาสนาดีต่อพระองค์นี้ให้เป็นผู้ดีและงดงามในตนของตนนั้นจึงว่าให้เราใคร่ครวญตรึกตรองเถิดหนา เมื่อเรารู้ว่า ชีวิตของเราเดินไวแต่เวลาในชีวิตของเราเดินช้าชีวิตของเราเดินช้าแต่วันเวลาในชีวิตของเราเดินไว เมื่อเรารู้แค่นี้เราก็มานึกย้อนในตนของตนว่าเออเอาเถอะนาฬิกาของชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันเอายี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันบางวันเดินไวบางวันเดินช้า วันที่มีความสุขเดินไวเหลือเกินวันที่มีความทุกข์นอนป่วยอยู่ในเตียงหมอเตียงพยาบาลโอ้ยเมื่อไรจะค่ำแจ้งเมื่อไรจะจบวันต่อวันสักทีหนานะแต่วันเวลาที่สุขฉ่ำชำราญชื่นบานเฉลิมฉลองกลับเอ๊ะวันนี้หมดไปไวเหลือเกินนานเห็นไหม เมื่อเรารู้แค่นี้เรายังจัดการใจของเราไม่เป็นพระบรมศาสดาจึงประกาศบอกให้จัดการใจให้คุ้มครองใจให้ปฏิบัติใจรักษาใจของตนรักษาใจโดยการสละจาคะยื่นให้ชื่อว่าทานังเทติรักษาใจของตนโดยการคุ้มครองสำรวมระมัดระวังกำราบปราบปรามฮือฮืออย่านะอย่านะ อยู่ในตนของตนนั่นศีลจึงเกิดขึ้นมาใน การห้ามการปรามเออเนี่ยเป็นเรื่องดีเรื่องงามไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตารักษาศีล จะมาทานตามกำลังได้ได้ทำเถอะทำเถอะนั่นเป็นศีลของเราแล้วเป็นภเวตวาเป็นการทำตนให้ดีขึ้นทำตนให้งามขึ้นทำตนให้เหมาะขึ้น จากนั้นพระพุทธองค์ตรัสสอนถึงว่าพวกเราท่านทุกคนนี้เมื่อปรารถนาสิ่งดีมีสุขก็จงยังตนของตนให้ได้มีสติคุ้มครองได้มีสติรักษาสติเตสังนิวารณังสติทั้งหลายยอมรักษาคุ้มครองบุคคลให้สะอาดและหมดจดได้จากที่เปรอะหมองอย่านะอย่าไปย่ำลงไปนั่นมันอาจม ของเน่าของเหม็นอย่าไปเหยียบลงไปนั่นเมื่อกี้เปรอะขี้โคลนมันจะเปรอะหมองนั่นเมื่อมีสติห้ามปรามเมื่อมีปัญญารู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่เน่าที่เหม็นนั่นเป็นสิ่งที่เปรอะสกปรกนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาคุ้มครองตนรักษาตนด้วยดีนี้ให้คิดใคร่ครวญหนึ่งช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เราท่านทุกคนจะถือสภาวะอย่างใดให้เป็นไปเอวังภาวีเมื่อเป็นดังนี้ภาวะกระชับกระสั้นสั้นหนักหนา เอวังธัมโมนะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาในหมู่มนุษย์ทั้งหลายเอวังอนาติโต เราจะล่วงพ้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อเรารู้ว่าชีวิตมันกระชับกระสั้นสั้นนักแลสิ่งที่จะพาให้ยืดยาวได้ด้วยทานศีลสมาธิและปัญญาดังที่ท่านทั้งหลายได้มุมานะอุตสาหะฝักใฝ่ตั้งใจในตนของตนเชื่อแท้แน่แท้ว่านี้แหละการทำที่พึ่งให้แก่ตนด้วยธรรมะการรักษาที่พึ่งให้แก่ตนด้วยความดีงามยังไม่พอหนายังไม่พอหนาท่านทั้งหลายต้องทำให้มากกว่านี้ต้องเจริญให้มากกว่านี้ต้องใส่ใจ ให้มากกว่านี้ต้องฝักใฝ่ให้มากให้มากกว่านี้แล้วท่านจะเข้าใจว่าคำว่าพระพุทธเจ้ารักเราเนี่ยรักแบบไหน พระพุทธเจ้าห่วงเราเนี่ยห่วงแบบไหนพระพุทธเจ้านะคุ้มครองเราเนี่ยคุ้มครองอย่างไหนอย่างไรนี่ต้องได้คำตอบนะท่านทั้งหลายในตนของตนให้ดีให้งามเถิดอานั้นจึงได้ยกขึ้นมาย้ำพร่ำเตือนว่า ทานังเทติการให้ทานเหมือนเทน้ำออกจากถังให้แล้วแล้วอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดถืออย่าไปห่วงอะไรสีหลังหลักติตั้งใจสมาทานรักษาแล้วต้องคุ้มครองให้ดีต้องรักษาให้ดีอย่าทิ้งทิ้งขว้างขว้างหลงหลงลืมลืมภาวนังภาเวตวา การรักษาความดีงามความเจริญและงอกงามให้มีในตนของตนนี้พึงให้ถือเป็นอันดับแรกในชีวิตของตนลืมตาตื่นขึ้นมานึกถึงการปันแบ่งให้ทานตามกำลังที่มีในระหว่างมื้อในระหว่างวันนึกถึงการรักษาจิตคุ้มครองใจของตนเองไม่ให้เป็นบาปทุกโทษกรรมเวรทั้งหลาย ในระหว่างวันต่อวันนั้นให้ตั้งใจว่าชีวิตฉันล่วงไปหนึ่งวัน ความแก่ของฉันได้มาความป่วยไข้ของฉันได้มาฉันอย่านิ่งนอนใจฉันอย่าชะล่าใจนะฉันจงเป็นผู้ปลุกลุกตนให้ตื่นขึ้นมาพร่ำภาวนาอย่างน้อยนับพุทโธให้ได้เท่ากับอายุตั้งแต่เช้า ขึ้นมานั่นจึงชื่อว่าภาวนาแล้ววันนี้นับไม่ถ้วนในระหว่างวันก็นับให้ครบในระหว่างมื้อวันนี้ฉันยังไม่ครบเลยเมื่อเช้านับไปนับไปเอ๊ะหลงลืมก็รำคาญเสียนะนับพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามไปไม่เท่าไหร่ก็รำคาญใจต้นอ้าวหลงลืมละทิ้งไป นั่งวางลงแล้วก็มาเจริญใหม่มากำหนดใหม่อ่านั่นวันต่อวันนะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็กุลีกุจอขมักเขม้นวิ่งเต้นนะคนหนึ่งไปทางนั้นคนหนึ่งไปทางนี้กว่าจะเสาะอยู่ได้กินโอ้ยเอาเวลาไหนมาพุทโธพุทโธนะก็เอาเวลาที่ยังหายใจเอาเวลาที่ยังรู้ตัวเอาเวลาที่ยังรู้ว่าชีวิตยังมีอยู่นั่น จงหายใจด้วยพุทโธ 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 นั่นแหละชื่อว่าภาวนังพระเวตวาก็คือนะภาวนาทีละเล็กทีละน้อยคราวละเล็กคราวละน้อยสะสมไปเถอะสะสมไปเถอะ นะคำตอบอยู่กับใจท่านพระอานิสงส์อยู่กับตนของท่านทั้งหลาย นั้นในโลกยุคใหม่สมัยใหม่มันปรนเปรอเราได้โดยรอบด้านทวนทั่วไปทั้งหมดเลยแต่มันหายใจแทนเราไม่ได้แต่มัน หายใจแทนเราไม่ได้แต่มันได้แค่นับลมหายใจให้เราแค่นั้นเหมือนเครื่องมือหมอใช่ไหมเครื่องมือหมอเนี่ยนะจะสอดลมหายใจเข้าไปเท่าไหร่ก็ตามลึกจนถึงยวงปอดก็ตามเถอะเราต้องหายใจเองอยู่ดีมันเก่งมากแค่แค่นับจำนวนหายใจให้เราแค่นั้นแหละฉะนั้นโลกยุคใดๆก็ตาม มนุษย์อย่างเราเราท่านท่านในหูสองข้างนะมีอยู่นี่มันต้องหายใจด้วยตัวเองนะ ไม่มีใครหายใจแทนเราได้เครื่องมือหมอ จะเก่งเท่าไหร่ก็ตามมันได้แต่นับลมหายใจให้เราเอ๊ะหายใจกี่ครั้งแค่นั้นแหละ หายใจกี่ครั้งก็ยังเอาร่างกายของเรานั่นแหละเป็นตัวเกณฑ์เอาชีพจร ของเราเป็นตัวหลักไว้นานเห็นไหมถ้าเราไม่หายใจด้วยพุทโธ พุทโธแล้วพระพุทธเจ้าจะอยู่กับเราได้อย่างไรกันเล่าเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกบลวัฒโก อนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทา อายุวันโน สุขัง